ขอบคุณที่ค่ำคืนนี้ค่ะรัฐาได้รับเกียรติให้มาแชร์และแบ่งปันความประทับใจเคสที่ดูแลเกี่ยวกับเคสผู้ป่วยมะเร็งปอดเมื่อ3ปีที่แล้วอะค่ะได้มาเจอกับรัฐาแล้วผู้ป่วยเขามีอาการคือ มีจุดเต็มปอดอะค่ะแล้วก็ลามไปที่กระดูกสันหลังแล้วก็มีจุดด้วยค่ะที่กระดูกสันหลังแต่ทีนี้ผู้ป่วยเคสเนี้ยรับคีโมไม่ได้ก็เลยต้องใช้คีโมมุ่งเป้าอะค่ะใช้แบบชนิดมุ่งเป้าอะนะคะพร้อมกับรัฐาให้ทานตัว นิลีนตอนนั้นมีเฉพาะนิลีนอย่างเดียวพอเพอร์นิตินออกมาพอบียอนออกมาพอโรเซล่าออกมารัฐาจัดเต็มทุกอย่างเลยแล้วก็ครบโดสด้วยนะคะก็คือมีเพอร์นิตินทุกวันในช่วงแรกต่อมาก็ เพอร์นิตินนี่คือเช้าเย็นบียอนเช้าเย็นแล้วก็นิลีนนี่คือทุกวันในช่วงแรกต่อมาก็ห่างบ้างแล้วแต่อาการของผู้ป่วย3ปีล่าสุดก็คือประมาณต้นเดือนปลายเดือน สิงหาที่ผ่านมาผู้ป่วยโทรมาคุยแล้วบอกว่าตอนนี้ปอดทุกอย่างเรียบร้อยทั้งหมดเลยกระดูกที่เคยมีจุดไม่มีแล้วผู้ป่วยบอกว่าอะไรรู้ไหมคะผู้ป่วยบอกว่าขอทานลดลงหน่อยได้ไหมและถาก็เลยพูดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ยังใช้ยามุ่งเป้าอยู่เพราะว่าคุณหมอยังไม่ปล่อยยามุ่งเป้าเพราะว่ากลัวมันกลับมาค่ะและถาก็เลยบอกว่าถ้าทานไม่ถึงโดสมันจะเป็นยังไงฉะนั้นต้องให้ผู้ป่วยเป็นคนค่อยๆถอดของตัวเองลงอะค่ะว่าโอเค เพอร์นิติน2ก็2แคปซูลนะคะเช้ากับเย็นแล้วก็บียอนเช้ากับเย็นส่วนโรเซล่าจะวันละ1ซองก็ได้วันละ2ซองก็ได้ส่วนนิลีนจะทานก็ได้ไม่ทานก็ได้แล้วแต่อาการของผู้ป่วยนี่คือเคสที่ประทับใจมากๆแล้วเชื่อไหมคะว่าทุกๆคนที่ได้ทานที่รัฐาได้แนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ WorldStar ค่ะไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามโดยเฉพาะนิลีน เพอร์นิตินแล้วก็บียอนใน3ตัวแล้วก็โรเซล่าใน4ตัวเนี่ยค่ะไม่มีใครตอบว่าไม่ดีกับตัวเองเลยสังเกตเห็นแล้วดีมากๆและถาถึงได้บอกว่าณวันนี้คือนาทีทองสำหรับนักธุรกิจของเราจริงๆอะค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะขอแค่ทำหน้าที่แค่เปิดปากของผู้ป่วยพูดง่ายๆผู้ที่ต้องการมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เราเล่าให้เขาฟังแล้วให้เขาเปิดโอกาสกับตัวเองอะค่ะคือทุกคนและถาแชร์มุมของรัฐานิดนึงตรงที่ว่าพอมาลงออฟไลน์แต่ก่อนเนี่ยรัฐาอยู่บนออนไลน์แล้วก็จะไม่รู้หรอกว่าเขาทานอะไรมาบ้างเขาไม่บอกว่าเขาทานอะไรมาบ้างเขาอยากแค่ว่าเขาอยากทานตัวที่เราดูแลอยู่ตอนเนี้ยแต่พอเรามาเจอคนที่อยู่ในออฟไลน์ที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านเราเป็นคนรู้จักเราเขาบอกเลยค่ะว่าเขากินมาทุกตัวแล้วแต่เขาไม่ได้ตอบโจทย์และถาพูดอยู่คำหนึ่ง ในวันที่คุณกินถ้ามันนานมาแล้วแล้วมันตอบโจทย์มันน่าจะตอบโจทย์ไปนานแล้วอะค่ะแล้ววันนี้นวัตกรรมมันใหม่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเราลองเปิดใจสักนิดนึงได้ไหมคะถ้าไม่ดี ค่อยเลิกก็ได้แต่วันนี้เปิดโอกาสให้กับตัวเองอะค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วดีแล้วค่อยมาคุยกันเพิ่มก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกคนก็บอกว่า จะทานให้มีสุขภาพที่ดีและที่สำคัญคือทำธุรกิจได้ด้วย